ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้าจากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้ กลับสู่ฟ้าเดิมๆและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดินและถิ่นนา แต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ ข้างๆเรา ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
ถวายความเคารพค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะคะ ในงานนี้ ขอขอบคุณคุณยุทธนาลิ้มเลิศวาทีนะคะ ซึ่งเป็นประธานของ Little Thailand Way นะคะ ขอขอบคุณคุณหมอสมศักดิ์ คุณแพรวพันธ์พิทยากุลนะคะ ขอบคุณแพทย์หญิงสมศรีรัตนประสาทพร ขอบคุณนายแพทย์ชินนะคะ ซึ่งท่านได้เสียสละเวลามาร่วมงานของเราในวันนี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่สละเวลามาในวันนี้ เพื่อถวายความจงรักภักดี ถวายความอาลัยส่งสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พระพันปีหลวงนะคะ และขอขอบคุณที่สวยงามอยู่ในขณะนี้ก็คือดอกไม้จากร้านศรีประภัยนะคะ ขอปรบมือให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ด้วยความอาลัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็เป็นอันว่าวันนี้ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ จะจารึกไว้ในความทรงจำท่านใดที่ต้องการถ่ายรูปก็มาร่วมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งงานในวันพรุ่งนี้ที่วัดวชิระนะคะ แล้วก็ในวันเสาร์หน้าของสมาคมพยาบาลที่วัดมา